สวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ เราก็มาอยู่กับช่อง Tonnahm Channel กันอีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราก็ จะมาอันนั้นกันเนาะก็มีแขกรับเชิญมา แต่ว่าเราไม่บอกว่าใคร ใคร <laughs> โอเค วันนี้ map ที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือวิดีโอเกมกัน ให้ทุกคนคิดว่าวิดีโอเกมนะเป็นภาษาอังกฤษ นะ แต่ว่า 2023 มีแต่ว่า 2024 ไม่มีนะ ให้ทุกคนนะเลือกว่าจะเอาอันไหนมาเป็น ที่นั่นนะ แล้วก็ จะเอาปองใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย โอเค เราก็ มา พี่จะไปแล้วนะ ใครอยากดูแขกรับเชิญก็ มาดูได้เลยนะก็เพราะว่าแขกรับเชิญบอกว่าใครจำได้ไหม ไม่ได้ออกกล้องมานานแล้วแขกรับเชิญนั่นก็คือ พี่ก้าวนั่นเองนะที่ไม่ได้ออกเสียงมานานแล้วนะแต่ว่าทุกคนจะต้องฟังพี่ก้าวให้ดีนะว่า ถ้าเขาพูดอะไรก็เพราะว่าวันนี้เขาเสียงไม่มีเนาะเขาบอกว่าให้พูดเบาๆ โอเคนะเราจะเอาปากกามาวงไว้ก่อนนะ โอเค นี่มา เออ เราอยู่ map setting แล้ว map setting อยู่นี่นะ เป็น Pro นะ iPad Pro เราต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ ก่อนนะก่อนที่เราจะไปได้นะ อันนี้ไม่ได้ผล โอเค ทีนี้ก็ให้ทุกคนกลับมาเริ่ม map ใหม่ นะ โอ้ย ฉันยังเป็นคนแก่อยู่ได้เหรอเนี่ย โอ้ย ฉันไม่น่าเป็นคนแก่เลย เบคอนเบเค เออ โอเค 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 ว้ ย ว้าย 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 ว้ายหนูไม่ได้พอย ว้าว กระดูกห่างหมดแล้ว ว้าย โอเคตอนนี้ เราก็จะมา อันนั้นกันเนาะเราจะ ขึ้นรถอันนั้นกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นรถที่เขาเรียกว่าที่นอนกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะต้อง มาเอาแขกรับเชิญมาก่อน โอเค โอเคนะคะเราก็ มา เอา <laughs> โอ๊ย เอาทำไมอ่ะ ทำไมเราตายเร็วจังเลยอ่ะ ทุกคนทำไมเราตายเร็วจังเลย อ๋อมีคนแชร์อันนั้นไปเนาะ เราถามไว้ก่อนว่าใครอยากขึ้นนะคะก็สามารถขึ้นได้นะคะมีแค่อันเดียวเท่านั้นนะคะ เรานะคะต้องรีบไปนะคะ โอเคค่ะ เราจะต้อง รีบไปก่อนนะคะ เรายังไม่ได้สตาร์ทเลย นะคะอีบ้า กูเอารถคันใหม่ โอเค โอเคนะคะเรา ก็นะคะจะมา อันนั้นกันเนาะเราจะมา ขึ้นรถคันนี้กันเนาะ ใครนะคะที่อยาก มาขึ้นรถคันนี้นะคะสามารถขึ้นได้ความเด็ดขาดค่ะ เรานะคะเราจะขึ้นนะคะแค่ไหนก็ได้ค่ะ แต่เราต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ เราจะมีปืนอันนี้นะคะพกไว้ค่ะ เอ้า <laughs> โอเค บ๊ายบายเพื่อน โอ๊ย ใช้ชีวิตชีวา ของฉันใช้ชีวิตไม่ได้ งง เขาจะปล่อยปืนแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห เรานะคะพบอาวุธปืนได้เลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดตึ๊บ ตึ๊บตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อึ๊บ อึ๊บอึ๊บโอเค แล้วก็อะไรอาวุธ ใหม่เนาะ โอเคนะคะ โอเค อ้าว อ้าวตู่ใส่ดาขา ข้าวปังนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ ข้าวปังไม่ไหว พี่ข้าวปังไม่ไหวแล้ว ข้าวปังไม่ไหวแล้วค่ะ เรานะคะไม่ไหว แล้วค่ะเรานะคะจะตามไปทุกที่ กันค่ะ เรานะคะจะเอาที่นอนวางไว้ตรงนี้นะคะเพื่อ นะคะ เราจะเอาที่นอนวาง ไว้ตรงนี้นะคะ เราจะเอาที่นอนวางไว้ตรง นี้นะคะก็เพราะว่าน่าสงสารมากเลย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย วาย วาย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  เออ เราก็ มากันแล้วนะคะ เออเออ เออโอเค โอเค What's up นั่นจะนี่ยีอากาดูเก ปักปักปัก What's up นั่นจะนี่ยีอากาดูเก เดี๋ยวเออจะมาบักเก บ๊ายบายค่ะทุกคน